นะครับวันนี้เรา มาอยู่กันที่บ้านหนองหัววัวนะครับตำบลกฤษณาอำเภอสีคิ้วนะครับจังหวัดนครราชสีมา วันนี้จะนำเสนอนะครับก็คือแปลงที่ดินแปลงนี้เลยนะครับ เป็นที่ไร่นะครับอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลมากถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบเมตรนะครับ สวัสดีครับพบกันอีกหนึ่งคลิปครับนะครับวันนี้เรา มาอยู่กันที่บ้านหนองหัววัวนะครับตำบลกฤษณาอำเภอสีคิ้วนะครับจังหวัดนครราชสีมาวันนี้จะพามาชมที่ดินนะครับ ที่ดินที่ไร่เป็นที่ไร่นะครับมีบรรยากาศเป็นวิวภูเขานะครับมองเห็นวิวภูเขาอยู่ด้าน ซ้ายมือของผมนะไกลๆตรงโน้นนะครับวิวภูเขานะครับ วันนี้จะนำเสนอนะครับก็คือแปลงที่ดินแปลงนี้เลยนะครับ เป็นที่ไร่นะครับอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบเมตรนะครับ ไม่มีประวัติน้ำท่วมนะครับตรงนี้นะครับ บริเวณทางเข้านะครับแปลงนี้จะอยู่ติดกับถนนสาธารณะที่เป็นถนนดินนะครับมีความกว้างอยู่ที่ประมาณหกเมตรนะครับมีอยู่สองแปลงอยู่ติดกันเลยนะครับ พร้อมที่จะขายทั้งสองแปลงเลยนะครับเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงทั้งสองแปลงนะครับแปลงที่หนึ่งก็คือแปลงนี้ครับ แปลงที่หนึ่งคือแปลงนี้นะครับอยู่เป็นป่าอ้อยนะครับเป็นเป็นไร่อ้อยตรงนี้แล้วก็อีกแปลงที่สองก็อยู่ติดกันนะครับแปลงที่หนึ่งนะครับจะมีหน้ากว้างอยู่ ติดกับถนนดินตรงนี้นะครับมีหน้ากว้างอยู่ที่ยี่สิบห้าเมตรนะครับแล้วก็มีแนวลึกแนวยาวจากหน้าแปลงถึงท้ายแปลงอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบเมตรนะครับ แปลงที่หนึ่ง แปลงที่สองนะครับจะมีหน้ากว้างอยู่ติดกับถนนดินนะครับอยู่ที่สามสิบเมตรนะครับแล้วก็แนวลึกแนวยาวจากหน้าแปลงถึงท้ายแปลงอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบเมตรนะครับ ทั้งสองแปลงนี้นะครับมีเนื้อที่เท่ากันเลยนะครับก็คือแปลงละ สองไร่เจ็ดสิบตารางวานะครับแปลงละสองไร่เจ็ดสิบตารางวานะครับเจ้าของ ขายยกแปลงนะครับในราคาไร่ละ สองแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับครับสามารถที่จะเลือกซื้อแปลงใดแปลงหนึ่งก็ได้นะครับหรือว่าจะซื้อทั้งสองแปลงเลยก็ได้เช่นกันนะครับ แปลงนี้นะครับอยู่ใกล้ๆกับถนน ทางหลวงชนบทหมายเลขสามศูนย์สามสองมาเพียงแค่หนึ่งร้อยแปดสิบเมตรเท่านั้นเองนะครับอยู่ห่างจากไฟฟ้าประปามาประมาณแค่หนึ่งร้อยยี่สิบเมตรเองนะครับสามารถที่จะ เดินสายไฟแล้วก็ปักเสา ไฟฟ้ามาใช้ยังแปลงที่ดินได้เลยนะครับห่างไปเพียงหนึ่งร้อยยี่สิบเมตรเท่านั้นเอง เพื่อนบ้านอยู่ใกล้ๆนะครับอยู่ท้ายๆ โรงรับซื้อไม้นะครับแล้วก็มีเพื่อนบ้านมาทำบ้านสวนอยู่ติดกับท้ายแปลงของเรานะครับเป็นที่ไร่ดินดีมากๆนะครับเป็น ดินร่วนปนทราย สามารถเพาะปลูก ไม้ผลไม้ยืนต้นได้พืชไร่พืชสวนได้หมดนะครับตรงนี้นะครับหากท่านใดสนใจที่ กำลังจะมองหาแปลงที่ดิน เนื้อที่ประมาณสองไร่ ราคา ต่ำๆอย่างนี้นะครับ แนะนำเป็นที่ดินแปลงนี้เลยนะครับ ใครที่อยากจะมาปลูกสร้างบ้านพักอาศัยบ้านพักตากอากาศหรือว่าบ้านสวนทำเป็นบ้านสวนปลูกพืชไร่พืชสวนปลูกไม้ผลไม้ยืนต้น ต่างๆหรือจะมาซื้อเก็บไว้เป็นทรัพย์สมบัติให้กับลูกกับหลานเป็นมรดก ก็ สามารถ ทำได้นะครับแปลงนี้บรรยากาศดีนะครับ มีวิวภูเขาอยู่ ด้านหน้าแปลงที่ดินนะครับแปลงที่ดินของเราหันหน้ามาทาง ทิศใต้นะครับทิศใต้อยู่ติดกับถนนดินที่เป็นถนนสาธารณะ แปลงนี้นะครับตั้งอยู่ในเขตบ้านหนองหัววัวนะครับหมู่ที่หกตำบลกฤษณาอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมา นะครับห่างจากตัว องค์การบริหารส่วนตำบลกฤษณามาประมาณ หกจุดห้า กิโลเมตรนะครับแล้วก็ห่างจากตัวอำเภอสีคิ้วมาประมาณ สิบสี่ กิโลเมตรแปลงนี้จะอยู่ก่อนถึงตัวเมืองโคราชนะครับถ้าหากมาทางกรุงเทพนะครับจะอยู่ก่อนถึงตัวเมืองโคราชประมาณ ห้าสิบสี่ กิโลเมตรนะครับ แปลงนี้ห่างจากกรุงเทพมหานครประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ กิโลเมตรนะครับหากสนใจก็สามารถเดินทางมาชมที่ดินของเราได้นะครับที่ พิกัดที่เราได้แนบไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ เราจะทำการบินโดรนแล้วก็ตีเส้นสีแดงๆให้ท่านได้เห็นภาพถ่ายมุมสูงของเรานะครับแล้วก็รูปแปลงที่ดินเป็นลักษณะเช่นไรนะครับ หรือจะโทรศัพท์มาสอบถามกับทีมงานของเราก็ได้นะครับที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง หก สี่ หรือจะแอดไลน์เพื่อนๆมานะครับเพื่อขอดูเอกสารต่างๆได้ทาง ไอ ดี ไลน์ นะครับ แอท พี เอ เค ไอ เอ็น เก้า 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 นะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะครับ แอดภาคินเก้าเก้าเก้านั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมและทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อๆไปของพวกเรานะครับสวัสดีครับ